ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดตกค้างสิงห์บลูเชลซีนะครับต้องยกพลออกไปเยือนไบรตัน ก่อนเกมนี้หลายคนมองว่าน่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่เป็นเกมยากของเชลซี ถึงแม้ว่าไบรตันนะครับพวกเขาจะไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วก็ตาม แต่อย่าลืมนะครับว่าช่วงหลังที่พวกเรามาที่นี่นะครับมันเป็นงานยากเสมอ ในขณะที่คู่นี้เริ่มแข่งไปได้ สิบห้า นาที อีกคู่หนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นเกมตกค้างเช่นเดียวกัน นั่นคือทีมปีศาจแดงนะครับที่ต้องเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลทั้งสองทีมนะครับก็ถือว่าเป็นคู่แข่งในการลุ้นโควต้าฟุตบอลยุโรปร่วมกับเชลซี นั่นทำให้ผลการแข่งขันของคู่นี้ย่อมส่งผลต่อการลุ้นโควต้าฟุตบอลยุโรปของเชลซีเช่นเดียวกัน นั่นยิ่งทำให้เกมนี้เชลซีต้องชนะให้ได้สถานเดียว หากหวังโควต้าฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีก ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็เลยจะพาไปพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในเกมนี้กันครับ เกมนี้เชลซีส่งมาโลกุสโตลงสนามมายืนเป็นแบ็คขวาทำให้ชโรบาขยับมายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กแทนที่ของเตียโกซิลวา นอกนั้นยังใช้นักเตะชุดเดิมจากเกมก่อน อย่างที่บอกตั้งแต่เกมที่แล้วนะครับว่าช่วงหลังเชลซีเริ่มหาแนวทางการเล่นของตัวเองได้ ทำให้คู่แข่งเขาก็ต้องศึกษาหาแนวทางการเล่นของทีมเรามาเป็นอย่างดีเช่นเดียวกัน นั่นจึงทำให้เราขึ้นเกมค่อนข้างลำบาก โดยเฉพาะแดนกลางที่ถึงแม้ว่าตอนขึ้นเกมคูคูเรย่าจะขยับเข้ามารับบอลตรงกลาง แต่ไบรตันก็ถือว่าบีบพื้นที่ได้ดี แต่เกมนี้ดีหน่อยนะครับที่เกมสวนกลับของไบรตันถือว่าไม่ได้น่ากลัวสักเท่าไหร่ทำให้เชลซียังพอเล่นเกมของตัวเองได้ เกมนี้ครึ่งแรกเชลซีถือว่าสร้างโอกาสได้ดีมากๆนะครับ มาแต่ละครั้งถือว่าได้จบ แต่เพียงแค่ว่ามันยังไม่เพียงพอนะครับที่จะเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้ แม้จะมีจังหวะที่ผู้ตัดสินเป่าให้เชลซีได้จุดโทษไปแล้ว จากจังหวะที่คูคูเรย่าตามมาเก็บบอลแล้วลากเข้าเขตโทษก่อนโบนานอเต้จะมาแย่สกัดล้มลง แต่สุดท้ายผู้ตัดสินเช็ค วี อาร์ แล้วกลับคำตัดสิน จังหวะนี้ถ้าดูจากภาพช้าจริงๆ ก็ถือว่าสกัดโดนบอลจริงๆนะครับทำให้เชลซีพลาดโอกาสนี้ไปอย่างน่าเสียดาย สุดท้ายแล้วก็เป็นเชลซีนะครับที่ไม่ได้ประตูขึ้นนำก่อนจนได้ จากจังหวะที่คูคูเรย่าขยับเข้ามายืนตรงกลางทำให้มีจังหวะสอดขึ้นไปริมเส้นเขตโทษรับบอลจากกาลาเกอร์ ก่อนเปิดกลับมาตรงกลาง พาเมอร์สอดเข้ามามงส่งบอลเข้าประตูไปอย่างสวยสดงดงามทำให้เชลซีออกนำ หนึ่งศูนย์ จนได้นะครับ ในช่วงท้ายครึ่งแรกเชลซีจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนตัว เนื่องจากมีจังหวะที่มูดิกโดนแลมตี้เข้าปะทะในจังหวะที่ไม่มีบอล แต่ วี อาร์ เช็คแล้วไม่ได้มีการแจกอะไรทั้งนั้น แต่สุดท้ายมูดิกก็เล่นต่อไม่ไหว จนต้องโดนเปลี่ยนตัวออกและส่งเอ็นคุนคูลงมาแทน หลังจบเกมพอสกล่าวว่ามูดิกน่าจะกลับมาไม่ทันช่วยทีมในนัดสุดท้ายอย่างแน่นอน ก่อนหมดครึ่งแรกนะครับไบรตันเองก็มีโอกาสบุกทิ้งท้าย จากจังหวะที่แรมตี้เติมมารับบอลแล้วเปิดไปหน้าประตูให้กับเปโดมง แต่บอลกลับไปชนคานอย่างน่าเสียดายทำให้หมดครึ่งแรกเชลซีเป็นฝ่ายออกนำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับ เริ่มครึ่งหลังมานะครับเป็นไบรตันที่เดินเกมเข้าหาเชลซีทันที และเกือบได้จุดโทษจากจังหวะที่อาดินกาเลี้ยงเข้าเขตโทษแล้วหลบมาโลกุสโตไปแล้ว แต่โดนสกัดล้มลงและ วี อาร์ ก็เช็คแล้ว แต่มองว่าอาดินกาตั้งใจลากขาไปโดนมากกว่า จังหวะนี้ตอนที่ผมดูภาพช้ายังแอบใจหายแวบอยู่เลยนะครับจากนั้นเชลซีก็ถือว่าทำได้ดีอยู่ยังเล่นเกมของตัวเองได้นะครับและการเปลี่ยนเอ็นคุนคูลงมาผมถือว่าเกมนี้เขาทำได้ดีมากๆเลยทีเดียวจังหวะลากเลื้อยการจ่ายบอลที่ดูเล่นง่ายนะครับทำให้เพื่อนเล่นง่ายไม่เสียจังหวะก่อนที่สุดท้ายเชลซีมาได้ประตูนี้ห่างจนได้จังหวะนี้บอลขึ้นทางฝั่งขวาจากมาดูเอเก้ส่งต่อให้มาโลกุสโตเติมมาจนถึงเขตโทษแล้วปาดเข้าตรงกลางเอ็นคุนคูนะครับเป็นคนรับจบทำให้เชลซีนี้ห่างเป็น สองศูนย์ จังหวะนี้ขอชื่นชมนะครับถือว่าเชลซีเข้าทำได้สวยจริงๆนะครับหลังจากนั้นเชลซีก็ครองเกมเอาไว้ได้ครับและดูเหมือนว่าชัยชนะนัดนี้มันไม่น่าจะยากเย็นอะไรใช่ไหมครับแต่ไม่เลยครับถ้ามันง่ายเกินไปเชลซีไม่ชอบครับเชลซีชอบอะไรที่มันตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อย ก่อนจบเกมนะครับนาที แปดสิบแปด เชลซีต้องมาเหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนเท่านั้นหลังจากที่รีซ เจมส์โดนเปโดนะครับไล่อัดสองทีล้มลงไปนอนกับพื้นแล้วไม่พอใจยกขาขึ้นมายันหรือไม่ก็พยายามเตะเปโดนะครับกรรมการไปดูภาพช้าแล้วแจกใบแดงไล่ออกทันที จังหวะนี้ผมถือว่าไม่น่าเล่นนะครับ แต่ดีนะครับที่มันเป็นช่วงท้ายเกมและเชลซีเองก็ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการด้วย ถึงแม้ว่าช่วงท้ายจะโดนไบรตันไล่ยิงตีตื้นขึ้นมาและทำให้ทีมเล่นยากนะครับ ถือว่ายังเป็นบทเรียนที่ยังคุ้มค่าอยู่เพราะถ้ามันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกหรือในช่วงเวลาที่ไบรตันมีเวลาเหลือมากพอบางทีมันอาจจะเป็นบทเรียนที่ไม่คุ้มค่าก็เป็นได้นะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือหลังจากที่ริชเจมส์โดนใบแดงในเกมนี้จะถูกโทษแบนจากใบแดงโดยตรงในเกมกับไบรตันทั้งหมดสี่เกมด้วยกันซึ่งจะเกิดขึ้นในนัดสุดท้ายของซีซั่นนี้และสามเกมแรกของฤดูกาลหน้าในซีซั่นนี้เจมส์โดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปแล้วสองครั้งใบแรกคือสองเหลืองที่พบกับนิวคาสเซิลและล่าสุดคือใบแดงโดยตรงนะครับการที่เชลซีเอาชนะไบรตันไปได้ทำให้เชลซีเฮสี่นัดติดต่อกันในลีกและยังส่งผลทำให้เชลซีนะครับขึ้นมาอยู่อันดับที่หกของตาราง มีแต้มเหนือนิวคาสเซิลสามแต้มก่อนแข่งนัดสุดท้ายนั่นหมายความว่านัดสุดท้ายเอาชัวร์ขอแค่หนึ่งแต้มก็เพียงพอต่อการไปเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกหรือยูโรปาลีกในฤดูกาลหน้าแล้วนะครับแต่ตอนนี้ลึกๆแล้วผมเชื่อว่าแฟนบอลเชลซียังแอบหวังไปถึงอันดับที่ห้าเลย ซึ่งหากนัดสุดท้ายเชลซีชนะได้ และอันดับที่ห้าอย่างสเปอร์ที่มีแต้มมากกว่าเชลซีสามแต้มและมีประตูได้เสียน้อยกว่าแพ้ต่อเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ตกชั้นไปแล้วจะทำให้เชลซีจบอันดับที่ห้าและคว้าโควต้ายูโรปาลีกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ต้องไปลุ้นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพให้เหนื่อยเหมือนกับการจบอันดับที่หก แต่ก็ถือว่าเป็นไปได้ยากมากจริงๆนะครับแต่ฟุตบอลครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วมาลุ้นให้กำลังใจกันในนัดสุดท้ายก่อนปิดฤดูกาลในวันอาทิตย์นี้ ก่อนจากการคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างคอนเทนต์ดีๆแบบนี้กันต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ